นี่จ้ะเพื่อนๆ อากาศที่ออสเตรียวันนี้ บ้านบีก็อยู่ตรงแบบสี่แยกไฟแดงเลยนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้ว เพื่อนๆคะวันนี้บีก็มีเรื่องนะคะ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องตื่นเต้น ทีแรกนะคะกะว่าจะไม่ทำวิดีโอนะ แต่ว่ามันอดใจไม่ไหวนะคะ ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ตอนเช้าเราสองคนก็มีนัดนะคะ ที่จะไปช่วยเพื่อนนะคะ โดยการที่เอ่อเอารถของเราอะค่ะไปใส่ของให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าแม่ของเอ่อเพื่อนนะคะเขาเสียชีวิตนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยจะทำความสะอาด Wohnung นะคะ แล้วก็เอาของเอาเฟอร์นิเจอร์นะคะ บางส่วนที่มันไม่ดีนะคะ เขาก็จะเอาทิ้งค่ะ มอเตอร์ไซค์วิ่ง บ้านบีอยู่ใกล้กับถนนนะเพื่อนๆ มันก็เลยจะเสียงดังหน่อยนะคะ อ่ะ ก็นะคะ ก็มีนัดนะคะที่จะไปช่วยขนของนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปเอ่อขนของให้เพื่อนนะคะ เราก็ไปทานข้าวนะคะ ตอนเอ่อประมาณเกือบสิบโมงนะคะ ที่แมคโดนัลด์ค่ะ เป็นอาหารเช้า ก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยก็พากันไปนะคะ ขับรถไปที่บ้านเพื่อนนะคะ ไปที่อพาร์ตเมนต์ไปเอาของนะคะ เสร็จหลังจากนั้นแล้วค่ะ ฝนมันตกพอดี เราสองคนก็กะว่านะคะ เสร็จจากขนของให้เพื่อนแล้วอ่ะ พวกบีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ออกไปทำงานข้างนอกกันนะคะ แต่ว่าพอดีฝนมันตกลงมาตกแบบตกแรงมากนะคะ ตกแบบตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆมันก็เลยออกไปทำงานไม่ได้ แฟนของบีเขาก็เลยเอ่อบอกบีว่าเดี๋ยวจะไปซื้อยานะคะ ก็ขับรถมาถึงที่อพาร์ตเมนต์แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จอดรถแล้ว หากระเป๋าตังค์ไม่เจอเพื่อนๆ กระเป๋าตังค์หาย โอ้ทำยังไงล่ะทีนี้ บีก็เลยนึกขึ้นได้ เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ไปไหนมาใช่ไหม แล้วคิดว่าแฟนอะต้องลืมไว้ที่แมคโดนัลด์แน่เลย แฟนก็เลยแบบโทรหาเพื่อนนะคะ ว่าเออ ตอนที่เราไปขนของอะ แกนั่ง เออ แกเข้าห้องน้ำ แล้วทีนี้แกก็เลยไม่รู้ว่าแกวางกระเป๋าตังค์ไว้หรือเปล่า แกก็เลยโทรไปหาเพื่อนนะคะ เพื่อนก็บอกว่าไม่มีนะคะ บีก็เลยบอกว่า ฉันว่าเธอลืมที่แมคโดนัลด์เนี่ยเลยเนาะ แต่ทีนี้มันก็เสี่ยงนะเพื่อนๆ เพราะว่าที่แมคโดนัลด์ใช่ไหม บางทีมันก็จะเจอคนดี เขาก็จะเก็บไว้ให้ ถ้าเกิดเจอคนไม่ดี เขาก็จะเอาเงินไปอะไรอย่างเงี้ย ในกระเป๋านะ มันจะมีเงินอยู่ หกร้อยยูโร แล้วก็มีพวกเอกสารนะคะ แฟนบีแบบ แบบหัวเสียมากเลยว่า โอ๊ย แบบ เนาะของหายอะเพื่อนๆมันก็นั่นแหละอาการแบบแฟนบีเขาก็เลยนะคะ โทรไปที่แมคโดนัลล์ค่ะ ก็เขาเขาก็เลยบอกว่ากระเป๋าของเธออยู่นี่นะ มีคนเขาเก็บมาให้นะคะ ทีนี้แฟนก็เลยว่าเออค่อยยังชั่วหน่อยแบบว่ามันก็โล่งนะคะ เพราะว่ามันได้กระเป๋าคืนได้เอกสารคืน ทีนี้แฟนก็เลยบอกว่าเราต้องไปลุ้นกันว่าเงินมันอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า เพราะว่า มันก็โทษเขาไม่ได้ใช่ไหม เราไม่รู้ว่าใครเอาไป ทีนี้ก็ก็เลยโอเคดีใจที่ได้เอ่อเจอกระเป๋านะคะ แฟนของบีก็ขับรถไปที่แมคโดนัลล์ค่ะ ขับไปเสร็จ แล้วก็เข้าไปรับเอ่อกระเป๋ามา ส่วนตัวบีบีก็นั่งรออยู่ในรถนะคะ ใช้เวลาไม่นานหรอกแฟนก็กลับมา แฟนก็บอกว่าเออทุกอย่างยังอยู่ในกระเป๋า ก็ถือว่าวันนี้นะคะ เป็นวันที่โชคดีของเราสองคนมากๆเลยนะเพื่อนๆ ถ้าไม่งั้นนะมันก็ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ สรุปแล้วก็เลยพากันนะคะ มาที่สปาค่ะ มาซื้อของซื้อเนื้อนะคะ แฟนก็เลยเออมาทำซุปเนื้อนะคะ แล้วก็ เออ บีนะคะก็เลยไป มูลเลอร์ค่ะเพื่อนๆ บีได้แคบหมูมาจ้ะ ก็เลยจะเอามาบอกเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คนที่อยู่ที่ออสเตรียนะคะเผื่ออยากทานแคบหมูนะ ก็ไปที่มูลเลอร์นะคะ มันก็จะอยู่โซนตรงเจลลี่ค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะ ลองไปวนดูนะคะ มันจะมีสองรสชาติ มีรสเอ่อ original อันนี้นะคะ แล้วก็อีกรสชาติหนึ่ง อีกรสชาติหนึ่งอ่ะบียังบียังไม่เคยชิมนะคะ แต่บีชอบอันนี้ บีก็เลยเอ่อ เอาอันนี้มาบอกนะคะ ก็ ราคาอยู่ที่หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าค่ะเพื่อนๆ ไปซื้อกันได้ อันนี้นะคะรสชาติดีมากๆเลยนะ ก็คือแบบว่า ไม่เหม็นสาบ ไม่เหม็นหืนนะคะ แล้วก็ กรอบอร่อยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยบีซื้อมาเยอะเลย ซื้อมาบีก็แบ่งให้ลูกชายด้วย แบ่งให้เอ่อ แล้วก็ซื้อมากินนี่แหละค่ะ แฟนของบีเวลาที่ไปนะคะบอกถ้าเจอนะเอามาเยอะๆ เพราะว่าบางทีไปแล้วมันก็ไม่มีค่ะมันหมด กรอบ อร่อยค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครไปมูลเลอร์นะคะ ก็ไปซื้อได้นะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อที่ร้านไทยอะค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะแพงค่ะ พี่เคยไปดูนะคะ เป็นแบบพี่ๆคนไทยเขาทำแคบหมูแล้วเขาก็ไปฝากขายที่ร้านไทยนะ อืม ถุงที่มันแบบเป็นแคบหมูติดมันนะคะ แปด ยูโรนะเพื่อนๆมันแพงมากๆเลย แต่อันเนี้ยมันได้เยอะด้วยราคาไม่แพงนะคะ สอง ยูโรเนาะ ใครๆก็ซื้อได้อะไรประมาณเนี้ย นี่แหละค่ะ บีก็เลยเอามาฝากนะคะ ก็เกิดว่าใครอยากกินนะคะ ก็ลองไปดูได้นะ มันจะมีขายอยู่ที่มุลเลอร์นะคะ สอง สอง ยูโรค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องตื่นเต้นนะคะ ที่บีอยากจะมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ก็แบบว่าตื่นเต้นมากเนาะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่แบบเราโชคดีมากๆเลยนะคะ เราได้เจอกระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บีกำลังตุ๋นเนื้ออยู่นะคะ ทำเนื้อตุ๋นนะ แฟนบีก็ก็อยากทาน เดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะคะ ไปดูข้างนอกเนาะว่าบรรยากาศนะคะ มันเป็นยังไง นี่ค่ะ บีก็กำลังตุ๋นเนื้ออยู่ค่ะเพื่อนๆ และนี่นะคะก็คือแคบหมูนะ ไปซื้อกันได้นะคะที่มูลเลอร์นะ และนี่นะคะก็คืออากาศที่ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ตรงนู้นก็จะเป็นวีนสิบสี่นะคะ แล้วก็จะมีภูเขาด้วย ตรงนู้นก็สวยมากๆเลยเป็นวีนสิบเจ็ดค่ะ บ้านบีอะค่ะ มันอยู่ติดถนนเลยเนาะ บีอยู่ชั้นสี่นะเพื่อนๆ มันก็เลยแบบว่าเสียงจะค่อนข้างดังนะคะ และนี่ก็คือซุปของเราค่ะ ต้องใช้เวลาตุ๋นอีกสักพักหนึ่งค่ะ และนี่แหละค่ะเพื่อนๆก็เป็นเรื่องตื่นเต้นของบีนะคะ ที่บีเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอกระเป๋านะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้บีก็ขอตัวไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้บีด้วยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บีไปก่อนสวัสดี Auf Wiedersehen ฮัลโหลสวัสดีครับ อะไรลูกหึอะไรหนูจะเอาอะไร โอ้ยกำลังขี้เกียจโอ้ย <laughs> ว่าไงจ๊ะ หิวนะนี่ นี่ มาหาบีนี่อยากจะได้อะไรกินนี่หิว หิวใช่ไหม